สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ช่วยถนอมปุ่มโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ช่วยถนอมหลายปุ่มเลยโปรแกรมที่ชื่อว่า Easy Touch นะครับโหลดมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับ วิธีแนะนำการใช้งานนะครับก็ก่อนเข้ามานะครับจะมีวิดีโอให้ดูนะครับก็ถ้าใครอยากรู้ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับก็ลองกดวิดีโอดูนะครับง่ายๆนะครับหรือไม่ก็ดูคลิปที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับอ่ะเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอตัวนี้นะครับ ตัวธีมตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือเราสามารถโหลดธีมมาเพื่อ เพื่อเปลี่ยนตัวธีมของตัวโปรแกรมได้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ต่อไปในเรื่องของการตั้งค่า push นะครับ ก็คือเวลามีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มีแอปตัวไหนบ้างนะครับที่จะต้องการให้มีการแจ้งเตือนมาผ่านตัวแอปตัวนี้นะครับ อ่ะเราก็กดที่ของตัว Easy Touch ไปนะครับ เพื่อเวลาที่มีแจ้งเตือนมานะครับ จะได้ใช้ Easy Touch ในการช่วยนะครับ แจ้งเตือนตรงนี้ได้นะครับอ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ในส่วนของการเซตค่าพื้นฐานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือลงโปรแกรมมาเนี่ย มันก็แทบจะใช้งานได้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นปุ่มลอยนะครับ ที่เป็นใสๆเป็นจอที่ผมเนี่ยฮะโยนไปโยนมาเนี่ยฮะเนี่ยตอนนี้คือปุ่มของตัวโปรแกรม Easy Touch นะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็ไฟฉายก็ตามชื่อนะครับ กดเปิดปิดไฟฉายได้นะครับ แล้วก็ภารกิจล่าสุดก็เป็น Recent นะครับ ซึ่งปกติเราก็ต้องไปกดปุ่มของตัวโทรศัพท์เราเองนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ Easy Touch ตัวนี้เราก็สามารถไม่ต้องไปกดปุ่มนะครับ มากดที่นี่เอานะครับอ่ะถ้าจะย้อนกลับก็กดมาที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ไม่ได้ไปกดปุ่มที่ตัวเครื่องเลยนะครับ กดที่ผ่าน Easy Touch หมดเลยนะครับ การจับภาพหน้าจอนะครับ ปกติเราก็ต้องไปกดที่ตัว Android เอาใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ถ้าผมจะจับภาพหน้าจอ ผมก็กด crop เนี่ยครับ มันก็เป็นการจับภาพหน้าจอแล้วเราไปใช้งานก็ไปกดที่แกลเลอรี่เอานะครับ การตั้งค่านะครับก็เป็นการตั้งค่าของตัวเครื่องต่างๆครับ ก็จะเป็นแผงคอนโซลนะครับ เกี่ยวกับพวกการปรับตั้งค่าแสงต่างๆนะครับ จะอัตโนมัติหรือว่าจะตั้งเวลา อันนี้ก็เป็นเวลาหน้าจอนะครับ ว่าให้ทิ้งเครื่องไปกี่นาทีนะครับ ไม่มีการใช้งานหน้าจอนะ เครื่องก็จะทำการล็อกอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผงแจ้งเตือนต่างๆนะครับ การหมุนจอการตั้งเสียงบลูทูธอินเทอร์เน็ตอะไรทั่วๆไปนะครับอ่ะโอเค นี้เรา back กลับไปก็กดปุ่มตรงกลางนะครับที่เป็นรูปลูกศรนี่นะครับ การบูตตรงนี้นะครับเป็นรูปจรวดนี่นะครับ ตรงนี้ก็คือ จะใช้นะครับในการ เร่งความเร็วของตัวเครื่องนะครับ เนี่ยครับ กดไปแล้วนะครับ มันก็ จะทำให้ เคลียร์แรมในเครื่องของเรานะครับ หน้าหลักก็คือแทนการกดปุ่ม Home นะครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ แอปตัวอื่นอยู่นะครับ สมมติผมเข้ามาอยู่ที่ตัวโปรแกรม ไลน์ อยู่นะครับ เข้ามาอยู่ที่โปรแกรม ไลน์ อยู่ผมตรงนี้ไอ้ปุ่มนี้มันจะตามเราไปทุกที่นะครับ จะเป็นปุ่มลอยๆสีขาวเนี่ยครับอ่า อ่าครับ กดหน้าหลักนะครับ มันจะกลับมาที่หน้า Home นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องเอามือไปกดที่ปุ่ม Home เลยครับ ก็เป็นการถนอมปุ่ม Home ไปด้วย แล้วก็ หลายๆปุ่มนะครับตรงนี้ที่แอปตัวนี้ออกแบบมาช่วย ให้เราไม่ต้องไป กดที่ปุ่มของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของอันนี้ก็เป็นถาดแอปนะครับ ถาดแอปของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดถาดแอปได้ตลอดเวลาแม้เวลาที่เราอยู่ในโปรแกรมอื่นอยู่นะครับสมมติว่าผมอยู่พันทิปอยู่นะฮะอ่านกระทู้อยู่นะฮะอาจจะ อ่าเนี่ยครับ เพราะไอ้ปุ่มลอยตัวเนี้ยมันตามเราไปด้วยทุกที่นะครับ มันตามเราไปด้วย เราสามารถย้ายไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะเปิดแอปนะครับ ก็ไม่ต้องย่อหน้าจอไปด้วยนะ สามารถเข้ามาจากตรงนี้ได้โดยตรง แล้วก็ไปกด เลือกตัวแอปได้เลยนะครับ แอปที่อยู่ในเครื่องจะค้นหาเอาหรือว่า เลือกเอาจากรายการที่เขาโชว์ตรงนี้มาก็ได้นะครับ ก็ฟังก์ชันหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็โหลดมาใช้กันดูนะครับ จะได้ช่วยถนอมปุ่มของเครื่องของเรานะครับ แล้วก็สะดวกในการใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ยังไงฝากช่วยกด Like and Share แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของช่องผมต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ